สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tomahawk Channel นะครับ ก็อยู่เกม ROV ในโหมด Carano Chess เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำเซตอะไรดีล่ะ ก็คือเคยทำเซต Assassin แล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้แอดที่ผมทำไปเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมซื้อฮีโร่ก่อน เดี๋ยวมันไม่ทัน อ่ะโอเค Assassin ที่ผมทำไปเนี่ยมันจะเป็นแอดล้วนเนาะมันจะมีในส่วนของอะไรนะ element Assassin federal แต่ว่าทีนี้นี่ มีท่านผู้ชมบอกว่าอ่ะพี่ลองประยุกต์หน่อยแล้วกัน เอา volkath มาลงแทนอะไรนะ เอา volkath มาลงแทน ลูก ถามว่าดียังไง เราจะใช้ในส่วนของ volkath ช่วยแท้งอีกแรงหนึ่งนะครับ พอเราได้ตัวนี้มาช่วยแท้งมันจะทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สามารถยืนได้นานขึ้น เพราะว่าผมจะให้ในส่วนของเอนโซมันทำหน้าที่คล้ายๆ carry เพราะว่าเอนโซมันตีไกลนะครับ พอเอนโซมันตีไกลมันก็จะได้รับ skill ที่ไหลด้วยแหละอ่ะทีนี้ ในส่วนของต้นเกมนี่ผมขอใช้สูตรแพ้ก่อนแล้วกันนะมาดู ผมจะยอมแพ้แค่3 turn นะครับ แพ้แค่3 turn turn ที่4เป็นต้นไปนี่ผมจะเริ่มซื้อฮีโร่แบบซื้อรัวๆเลยแหละ แต่ผมจะใช้สูตรของการก็คือการกดอัพ1ครั้งแล้วก็อัพฐานรัวๆ อันนี้คือที่ผมใช้นะสูตรนี้ถือว่าได้ผลนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราไปอัพ ถ้าเราไปกดสุ่มฮีโร่รัวๆแล้วมันไม่เจออะไรเลยมันกลายเป็นเราเสียเปรียบ ทำให้เราเสียโอกาส แล้วก็เลเวลฐานก็ไม่ได้ฮีโร่ก็ไม่เจออะไรแบบนี้มีแต่เสียกับเสีย แต่ถ้าทำแบบผมถามว่ามันมีโอกาสไหมล่ะมันก็มีแหละ แต่ว่ามันจะมีมากหรือมีน้อยก็ไม่รู้อะรอบนี้ผมได้ซิลมา1ตัวนะครับซิลนี่จะอยู่ในส่วนของเซต Assassin นะ แล้วก็ซิลมันจะเป็นตัวเชื่อม element ก็คือเชื่อมชักหน้านะครับ เอาไว้มาเป็นตัวแท้งหลักเรา ข้อดีของ Assassin 6 ก็คือมัน buff มานะ มัน buff อัตรา critical 60% ความแรงขี้บวกตั้ง 250% นะ แต่ก่อนมัน buff ถ้าไม่จำไม่ผิดมัน buff แค่ 200 นะ 200 เป็น 250 นี่บอกเลยว่ามหาศาลนะครับ ตีทีนี่ขี้ปาดป้าบเข้าไปเจ็บหนักนะครับตอนนี้ผมแพ้ต่อเนื่อง2รอบนะ รอบนี้ก็คือแพ้นี่รอบที่4นี่ผมเริ่มซื้อแล้วล่ะซื้อหนักๆเลยถ้ามันขึ้นมา แต่ถ้ามันไม่ขึ้นก็แพ้ต่อไปก็ไม่เป็นไรนะนี่อัพ1ครั้งนะครับ แล้วก็สุ่ม1ครั้ง เจอไหม ไม่เจอทำไงล่ะเอาเราก็ซื้อลูกมาสิลูกมีในบัฟของ carry นะครับอ่ะนี่ไงอ่ะซื้อมาไว้ก่อน ซื้อมาเลย จริงๆตัวนี้ก็ดีนะเอาไม่เป็นไรเอาเข้านี้ก่อน ก็อาจจะแพ้จริงๆแพ้ก็ยังอยู่ในแผนนะครับ แผนแพ้ต่อเนื่องนั่นเอง ไม่เป็นไรนะ เราค่อยไปพลิกเรื่อยๆนะ พลิกได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับ <laughs> ถามว่าเอาแล้วถ้าพี่แพ้รัวๆทำไงมันก็คงต้องแพ้แต่จริงๆคือมันจะมี turn ที่เราสามารถพลิกกลับได้นะ แต่ถามว่าตอนไหนล่ะก็เดี๋ยวดูไปนะว่าผมจะแก้เกมยังไงนะครับ เพราะว่ามันจะมีการวางตำแหน่งวางฮีโร่วางอะไรแบบนี้แก้เกมนะ อันนี้ไงนาคอสมาแล้วก็หยิบนาคอสมาครับ แล้วเราก็สุ่ม1ครั้ง มีคิวเลนมา2ตัวหยิบคิวเลนมา ที่เหลือเราก็อัพฐานนะครับ อัพฐานขึ้นมา แล้วก็ ตัวไหนที่ไม่เกี่ยวข้องหยิบออกหยิบออกก่อน ปึ๊บ ใน assassin 3ครับตอนนี้ มี federal อีกตัวหนึ่ง ก็อัพฐานทีนี้ มา โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แต่ว่าตอนนี้มันมี mage นะ ถ้าเราหยิบ mage มาเราได้แท้งตัวหนึ่งแต่ไม่เป็นไร assassin ล้วนเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะไม่โหด ต้นเกมมันไม่โหดหรอก ถ้าเราไม่ได้แอด6แต่ถ้าเราปรับจาก assassin 3เป็น assassin 6นี่หมดเลยครับว่าคนละโลกครับ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมผมจะต้องรีบขึ้นเลเวล6ก่อนชาวบ้านเขา อันนี้คือปัจจัยหลักเลยนะครับ ถ้าเราขึ้นก่อนเขาได้เราก็จะเป็นแอด6พอเราเป็นแอด6เราก็จะมี damage ที่รุนแรงนะ รอบนี้มีตัวไหนมาล่ะ ไม่มีอ่ะ อัพ อ่ะ สุ่มหนึ่งครั้ง สุ่มแล้วก็ไม่มี อัพฮีโร่รัวๆครับทีนี้ ได้เพิ่ม1ตัว แล้วเราเหลือ1เหรียญนะ ก็ payna ก็ได้ครับหยิบมาก่อน กันตายนะ หยิบ payna มา มันไม่เข้าเซตไหนเลย ก็ไม่เป็นไรครับ เราหยิบมาก่อนนะ ดูนะ ผมเลเวลเห็นไหม ผมเลเวลนำชาวบ้านเขาเลย ผมเลเวล6นี่ไงมี Beastman 1คน จริงๆ Beastman นี่เป็นเซตที่น่ากลัวครับ Beastman มันก็แก้ทาง assassin ได้แหละ แต่ว่าเราพยายามจัดตำแหน่งให้มันถูกแค่นั้นแหละครับ เราก็มีโอกาสพลิกกลับมาชนะนะครับ ตอนนี้นี่ก็คือ ยังไงผมก็รอบนี้ผมก็แพ้อยู่ดีนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไรครับ ยอมไปก่อนนะครับ เราค่อยไปแก้เกมในช่วงของ turn ที่10เป็นต้นไปก็ได้ เราก็พยายามแพ้แบบสูสีนะ เราจะได้ไม่เสียคะแนนมากมายอ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่สุดท้ายเลยนะครับ ที่8ผมจะแก้เกมได้หรือเปล่า อยู่ที่ว่าผมสุ่มฮีโร่เจอไหมแค่นั้นแหละ ผมเลยต้องพยายามแบบอัพเลเวลขึ้นให้เร็วที่สุด พร้อมกับสลับฮีโร่นะครับ มีชิ้นไหนมาดีๆบ้าง ไม่มี ไม่มีเลย ดูซิว่าเขาเล่นสายเวทกันเยอะไหม ส่วนมากเป็นสายกายภาพนะ เอาชิ้นนี้ก็ได้ เดี๋ยวละ ไอเทม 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 ล็อกคิวเลย ลูกเอาไป เดี๋ยวผมขึ้นลูก3ดาวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยขายนะครับ ขายเธอนั่งหลังก็ได้ ไม่เป็นไร เรามียอน เราต้องหยิบยอนลงมาช่วยก่อน ต้องเอายอนมาเป็นตัวทำ damage เสริมนะครับ เพราะว่าไม่งั้นนี่เราจะไม่สามารถพลิกกลับมาชนะได้เลย ถ้าเราไม่มีตัวที่ทำ damage ช่วย ยอนอาจจะทำแค่2ดาวครับ แล้วเราก็ค่อยขายทิ้งนะครับ เราไม่ต้องกลัวนะว่ามันไม่ พี่มันไม่ได้ พี่มันไม่เข้าเซตนี่ เราซื้อมาทำไม ผมซื้อมาแบกนะ ช่วงต้นเกมนี้ยอนมันเป็นตัวแบกเลย รอบนี้ก็น่าจะแพ้นะ แต่ว่าแพ้แบบสูสีครับ เราจะได้เสียแต้มฝั่งซ้ายนิดเดียว เสียไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค เสีย5แต้ม 4-5 แต้ม 6 แต้มอะไรประมาณนี้ยังพอไหวนะครับ ลุกพอแล้วนะ กดสุ่ม1ครั้ง นี่ไง คิวเลนมา บัตเตอร์ไฟมา ซิลมา แล้วก็อัพฐานครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาตัวนี้ออก ซิล โอเค ครบแล้ว ขายทิ้งเลย ไม่จำเป็นสำหรับเราละ จริงๆ การกด line up แบบนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ามันช่วยได้ไหม แต่ว่าผมก็ชอบกดแหละ ผมคิดว่ามันช่วยได้ <laughs> ผมอาจจะมโนไปเองครับ แต่ก็แนะนำให้กดแหละ เพราะว่ามันบอกว่านี่ครับ มันบอกว่ามันแนะนำเห็นปะ เนี่ยมันบอกว่ารายละเอียด line up หลังจากที่ line up เนี่ย ระบบจะช่วยเลือกฮีโร่ที่เหมาะสมได้ เป็นแปลว่ามันอาจจะช่วยได้นะ มันเขียนบอกเองเลยว่า นี่ไง มันเขียนบอกเองว่า อาจ ระบบจะช่วยเลือกฮีโร่ที่เหมาะสมได้อะไร มันก็เขียนบอกเอง รอบนี้มาสวยครับ รอบนี้มาสวย ผมแพ้ต่อเนื่อง5รอบ กลายเป็นผมพลิกกลับมาชนะได้แล้วนะครับ รอบนี้ รอบนี้พลิกกลับมาชนะได้นะครับ ก็โอเค ยังไม่แพ้มาก เราก็พอจะสู้ได้นะครับ ปึ๊บ มีตัวไหนมา ไม่มี กดสุ่ม1รอบ ป้าบ ไม่มี อัพฐานขึ้นไปเลย เราก็เข้ามาดูนะ ส่วนมากมี line up ไหนบ้าง นี่ไง ประมาณนี้ เห็นไหม ผมขึ้นเลเวล7ก่อนเพื่อนเลย โอเค ดูไปยาวๆครับ ดูไปยาวๆ ตอนนี้มี carry 2 assassin แล้วก็ federal นะครับ ถ้ามีคาเฟนี่มาผมอาจจะเอาครับแต่ว่าเซตนี้มีคาเฟนี่อยู่แล้วนะ เพราะว่า มันจะได้ในส่วนของ federal นั่นเอง แล้วค่อยหยิบลูกออกนะ ตอนนี้ผมหาช้างนะครับ หาช้างหน้ามา จริงๆผมต้องการแอดแหละ นี่ไงผมขาดเอนโซกับไอรีนะ เห็นปะ ชนะได้ ชนะที่2ครับ ตอนนี้เราสามารถล้มที่2ลงได้นะครับ ตัวไหนมา นี่ไง คาเฟนี่มา ชาร์กหน้ามา ปึ๊บ ตัวไหนมาอีก ลูกไม่เล่นละ โอเค เอาตัวไหนลง นี่ไง ลงไปเลย ไอเทม ขอให้ได้พวกตัดเลือดนะครับ พวกที่บวกมานาต้นเกมนะ นี่ไง ตอนนี้เราได้เซตนี้แหละ จริงๆ หยิบ element ลงได้ไหม เอาลงแทนตัวไหนล่ะ เอาลงแทนยอนหรือเปล่า หยิบ element ลงแทนยอนก็ได้นะ เดี๋ยวดูก่อน ลูกนี้คือผมเอามาเล่นไว้ก่อนนะ ผมอาจจะไม่ได้ใช้ยาวๆหรอก ผมคิดว่าผมหยิบ เอาลงแทนยอนดีไหม เดี๋ยวลองดูแล้วกันเอาลงแทนยอนนะ เพราะว่า เราจะได้ buff element มาเพิ่มนี่ไงเอนโซมาละ ปึ๊บซิล อ่ะหมดละ ลงแทนยอน ได้ buff element เพิ่ม เท item tank มาให้มันเลย แล้วก็ อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกัน ดูซิว่าส่วนมากเขาวางฮีโร่ฝั่งไหน วางไว้ฝั่งโน้น เอาวางไว้ฝั่งซ้ายก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ ไอเทมเราได้แต่ ไอเทมมั่วๆไม่เป็นไรครับ เราได้ของแทงมาก็ยังดีกว่า ได้พวกเวทล้วนๆอะไรแบบนี้นะ เจอที่7นะครับ รอบนี้ ขอให้ชาร์กหน้ามันใช้ skill ได้1ทีอะครับเห็นปะ ลด damage ให้กับทีมนะ แต่เสียดายคาเฟนี่ยิงผิดฝั่ง แต่ยังชนะได้นะ เฮ้ย ไอรี่ไม่ตาย ไม่เป็นไร ชนะได้ครับ โอเค ตอนนี้ผมจะรีบขึ้นเลเวล8นะ จะได้มีโอกาสเจอฮีโร่ดีๆหน่อย นี่ไง สีฟ้าผมขอสมุดเขียว สมุดเขียวจงมา สมุดเขียวไม่มาไม่เป็นไร เอาตัวไหนดี เอาตัวนี้ให้ชาร์กหน้าดีกว่า เวลามันโดนตีมันจะได้แบบเพิ่มพลังงานนะครับ เดี๋ยวนะ เอาลงแทนตัวไหน แทนอันนี้ก็ได้ หยิบไปก่อน ลูกมาจังเลย ไม่ได้ใช้ เอาขาย้อนทิ้ง บางทีถ้าแบบมือเร็วกดเลยอะไรแบบนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีอาจจะอธิบายได้ไม่ละเอียดแบบไม่เคลียร์ไม่เป๊ะ 100% อะไรแบบนี้ ก็ขอให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ จะได้นำไปใช้ในส่วนของคอมโบตัวเองนะครับ จะได้นำไปปรับ ใช้ให้ถูกวิธี โอเคครับ ผมเริ่มไต่ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้จากที่สุดท้ายนะครับ น่าจะขึ้นมาเป็นที่4เลยด้วยซ้ำนะครับ นี่ไงคะแนนผมแซงแล้วเห็นปะ อ่ะ บัตเตอร์ไฟอีกตัวนึงมาแล้วก็หยิบมาเลย สุ่มหนึ่งครั้ง ปึ๊บ ไม่เจอ อัพเลเวล นี่ไง อัพเลเวลฐาน ตัวไหนลงละ เอานาคอสลงก็ได้ ขาดไอรี่ตัวเดียวนะ ทำไมมันไม่มาเลยล่ะ ขณะผมเลือก guideline เซตนี้ละ มีคนเล่น assassin เหมือนเราไหม ไม่มีนะ นี่ไง มีบีดเมนอยู่ล่างๆ แสดงว่าเขาสลับตำแหน่งแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดนกด อ่ะ โอเค เราโฟกัสให้คนที่1นะครับ ที่1เขาเรียกเซตอะไรเนี่ย น่าจะดวงดีมากกว่า ปึ๊บ มา โอเค ถ้าเอนโซผมแบบยืนดีแล้วก็ อะไรนะ คาเฟนี่ยิงดีนี่สบายครับ ปับปับปับโอ้โห3ดาวตีเขาไม่เข้าเลย รอบนี้น่าจะแพ้หรือเปล่า น่าจะแพ้นะผมว่าผมตีเขาไม่เข้าเลย เนี่ยครับ เลือดเขาเยอะมากเลยนะ ดูสิ เลือดเท่าไหร่ เลือดต้อง 3,000 กว่า ตีไม่เข้าเลยครับ โอเค ยอมที่1ไปนะครับ ที่1เขามี3ดาว ไอริไม่มาเลยนะ เทลเหรอ เทลไม่ได้ใช้นะครับท่านผู้ชม ผมขอข้ามแล้วกัน ไอริผมหายไปไหน ปาบ โอ้ คาเฟนี่ หยิบ ไม่เป็นไรหยิบ นี่ไง ได้แล้ว โอ้ วัตเตอร์ไฟอีกตัวหนึ่ง หยิบดีไหม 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 ไม่หยิบก็ได้ ทะลุครับ เดี๋ยวมันทะลุลงไปเกินไปนะครับ โอ้โห แม่งยิงผิดฝั่งนะครับ ไม่ยิงด้านหน้าเรา โอ้โห ยอมครับ รอบนี้เจ็บหนัก ไม่เป็นไรครับ เราถามว่าสู้ได้ไหม ไม่รู้ บีดเมนเริ่มขึ้นมาแล้ว นี่ไง ทำไมเราไม่ได้ไอรีล่ะ นาคอส โวคาด โวคาดมาแล้ว เงินมันจะหายไปไหม ขอคงไว้ที่ 20 ก่อนแล้วกันนะครับ คงไว้ที่ 20 ก่อน ผมอาจจะสลับคาเฟนี่ไปไว้มุมดีกว่านะครับ รู้สึกว่ามันวิ่งออกมามันโดนตีกระจายเลย รอบนี้ผมโชคไม่ดีครับ ผมสุ่มไม่ได้ฮีโร่เลยนะ จริงๆได้ไอรีมานี่มันน่าจะโอเคกว่านี้นะ แต่พอไม่ได้มานี่แบบหยาบโคตรหยาบเลยนะ ดูสิ ดูมันแกล้งผมสิระบบ โคตรหยาบนะครับรอบนี้ บอกเลยว่าหยาบมากๆ แอด3มันไม่แรงครับ เห็นปะ มันต่างกันกี่เท่าล่ะ 4 เท่าเลยนะครับ อัตราคี15 คีไม่ออกครับ กับ60นี่ ห่าง4เท่าเลยนะครับ 60% คือออกรัวๆนะครับ ออกรัวๆเลย เอาลืมสลับคาเฟนี่เอาไม่เป็นไร เขาไม่ได้มาล้วงเรานะ ถึงจะไม่ได้มาล้วงแต่ผมตีไม่เข้านะครับ เพราะว่า damage มันเบาไปนะ แล้วผมเอนโซผมก็สุ่มไม่เจอนะ ตัวแห่งความหวังอีกตัวหนึ่ง อย่างน้อยแพ้แบบสูสีนะ ยังโอเคนะครับ แพ้แบบสูสี ดูสิเราเจอที่หนึ่งที่มีตัวนี้3ดาวนะ ผมตีเขาไม่เข้านะครับ โอ้ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ คลิปไม่สวยเลย แพ้แบบยับเยิน หลุดออกไปแล้วครับ1คนตอนนี้ ไอเทมคีแล้วกัน ตอนไหนดีบัตเตอร์ไฟก็ได้ ไอริหายไปไหน คาเฟนี่2ดาวแล้วนะครับ ชักหน้า นาคอสเหรอ นาคอส เลี้ยงก่อนนะครับ เลี้ยงเงินก่อน โอ้โห เจอแต่หยาบๆ มีแต่3ดาวทั้งนั้น ดูสิครับ ยิงทะลุด้านหลังเลย โคตรเจ็บนะครับ โอ้โห ผมน่าจะแพ้ได้แค่รอบเดียวนะครับตอนนี้ เอาไงดีครับท่านผู้ชม จะอัพฮีโร่ก็ไม่ขึ้น จะ สุ่มหาก็ไม่เจอ นี่ ไอรีไม่ออกให้ผมเลย นี่ไง เธอสุดท้าย มาทำไมให้อายบ้านนาตอนนี้ เอาตัวไหนแทงล่ะ แทงไปเลย ถ้ามันมาตั้งแต่นานๆเนี่ยผมยังมีโอกาสมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะ ดูสิครับ3ดาว3ตัว ผมไม่มีเลย และตัวที่มีก็บอกเลยว่าโคตรกาก เห็นปะ ชนะเฉยแบบมันตีแรงแบบผิดหูผิดตาขึ้นนะครับ โอเค ตบคนนี้หลุดไปแล้ว1คน บิดเมนยังเหลือ2นะครับ บิดเมนเนี่ยเซตน่ากลัวเลย อย่าเพิ่งมีคนมีโบขาดนะ ถ้ามีใครมีโบขาดมาเนี่ยบอกเลยครับว่าหยาบเราแพ้แน่นอน ทีนี้เราต้องสุ่มหาฮีโร่รัวๆแล้วนะครับตอนนี้ assassin โอเค ชักหน้ามา ยื้อไปนิดนึง อยากเอา volkath ลงมากเลยอะ ขอชนะรัวๆครับตอนนี้ ไม่งั้นนี่แพ้นี่จบเลยนะครับ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วแหละ โอ้ไอรีล้วงหลังอีก skill หน่อยเพื่อนหนึ่งที สวย ปาบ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  ตีไม่เข้า ไอรีลด ช้างลด พลังโจมตีแล้ว โอเค โอ้โห ด้านหลัง โดนรัวๆ โอเคครับ ตบที่2ลงมาได้นะครับ เราจะทำยังไงให้เราขึ้น รอบนี้รอบเป็น turn ของนะ รอบโบนัส สุ่มดีไหมสุ่มดีไหมสุ่มหนึ่งรอบ คิวเลนมา คิวเลน คิวเลน เซลก็2ดาวแล้ว ผมรีบ up turn ขึ้นดีกว่า เอา volkath ลงดีกว่านะครับ เอาไปยื้อช่วย เดี๋ยวเอา volkath วางไว้มุมกันคาเฟนี่ไว้หน่อย ขอให้ชาร์กหน้ามันใช้ skill ได้เร็วที่สุดนะครับ เนี่ยมันจะลดนี่ครับ ลดความเสียหายเพื่อนลง 25% นะครับ ไอเทมแห่งความหวังตัดเลือดมาแล้ว ตัดเลือด โอเค ที่หนึ่งเป็นยังไง ที่หนึ่ง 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 ดูสิครับ ที่3 ที่5 3ดาว 3 4 ตัว ทำร้ายผมจังเลย มา โอเค ขอชนะรอบนี้แล้วกัน ถ้าชนะรอบนี้ รอบหน้านี่ผมอัพ volkath ขึ้นได้เลย แต่ถ้าแพ้ก็จบนะครับ โห เทวนัท เทวนัท ย้ายหนีดีไหมเนี่ย โอ้โห volkath มาแล้ว volkath โอ้โห 3ดาว 5 ตัว อย่าเจอเขาเลยครับคนนี้ ไม่งั้นนี่ยับครับ ยับแน่ๆ ดูสิครับ ดูแต่ละคนนะครับ บอกได้ว่าโคตรขาด เจอที่1นะ โอเค มุมสวย ฉากหน้าใช้ skill ให้เพื่อนหน่อย โอเค ยื้อไป โอเคครับ พลิกได้แล้วครับตอนนี้ ที่1ลงมาหาเพื่อนหน่อยสิครับ อยู่ข้างบนมันหนาวนะครับ ที่1กับที่2แพ้ครับ แต่ไอคนนี้สีน่ากลัวมากเลยครับ มี3ดาว แต่มันเป็น3ดาวที่เป็นแค่ขอบเดียวนะครับ ขอบขาว damage อาจจะไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ ขอ item พลังงานครับ สมุดเขียว ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเราเอา volkath ลงนะ เดี๋ยวผมโยก item มาให้ volkath นะครับ ถอยถอยถอยให้ volkath ความถึก volkath รับไป เปลี่ยนไอเทมไม่ทัน ไม่เป็นไรครับเจอที่2ดูนะดูนะไหวปะยิงเร็วๆสิคาเฟนี่ ไม่มี skill mana ยิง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  ยิงยิงยิงเข้าไป โอเคยิงเข้าไปยิงเข้าไป ช็อกลงทีเดียวเลือดหายหวบเลย ยิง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 โอ้โหเหลือ1ครับ ไม่แพ้ ผมยังเหลือโอกาสแก้ตัวอีก1รอบนะครับ ปาบ มีเราต้องเทหมดหน้าตักแล้วครับรอบนี้ volkath มา volkath มาเอนโซมา ไอริ คาเฟนี่ นี่ไงหยิบให้เหลือ0เลย โอเคอย่างน้อย volkath 2ดาวนะครับ สลับฝั่งดีไหม มา เจอสำรองของใครเนี่ย โอ้โหโอ้โหมุมสวยไหมมุมสวย มุมสวยยิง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  โอเคครับสวยครับรอบนี้ ที่2ครับตอนนี้คือคนนี้คือที่2ฮีโร่ผมเยอะสุดเลยครับ9ตัวนะครับเขา คนที่มี3ดาวหลายๆตัวหลุดออกไปแล้วครับตอนนี้3ดาวหลายๆตัวก็จริงครับแต่ถ้าฮีโร่ไม่สมดุลกันก็แพ้อยู่ดีนะครับ จริงๆนะไม่จำเป็นเลยตัวนี้นี่ ซิล คิวเลนคิวเลน โอเค เผื่อชนะนะครับ ผมเหลือพลังงานแค่1นะครับท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับ ช้างหน้าใช้ skill ได้ครับสาด skill ไป โอเคครับหลุดออกไปอีกคนนึงสิ มา เหลือ4คนสุดท้ายนะครับตอนนี้ โอ้มี volkath ด้วยคนนี้ จริงๆ ไอเทมมันจัดประมาณนี้ดีไหม โอ้เอนโซมานะ เอนโซบัตเตอร์ไฟ2ดาวแล้ว ซื้อไม่ซื้อ ซื้อก็ได้ สุ่มหนึ่งที นาคอส ผมต้องการเงิน3ผมต้องการเงิน20นะครับ ยอมขายชักหน้าไปนะครับ เหลือแค่3คนนะครับตอนนี้ที่สู้กัน ทีนี้อยู่ที่การวางฮีโร่แล้วล่ะครับ ตอนนี้ว่าจะวางได้ดีแค่ไหนนะครับ ดูสิครับเซต assassin มันตีโคตรแรงครับ เราชนะ เอนโซรับไป ไอเทมพลังงานสมุดเขียวสิ สวย โวขาดเลือกตัวไหนดี เอาให้คาเฟนี่ดีกว่า มา ยิงแบบยิงรัวๆเลยนะครับ รอบนี้ เราพยายามโยกคาเฟนี่หนีโวขาดนะครับ แต่จริงๆวางไว้ตรงกลางนี่แหละเหมาะแล้ว เอาตัวพวกนี้บังไว้ โอ้เงิน30พอดีเลย เนี่ย เอาไงดีครับ สุ่มดีไหม สุ่มก็ได้ ปราบไอรี2ดาว สุ่มอีกทีนึง แพ้ก็แพ้ครับรอบนี้ แต่ผมคิดว่ามันต้องยืนได้สิ นี่นะ องศาน่าจะเป๊ะๆแล้วประมาณนี้แหละเอาโวขาดกันไว้ อันนี้โวขาดดีกว่า นี่ไง โอเคละ อย่าเอาเอนโซไปไว้ทางเดียวกันกับโวขาดนะครับ สาด skill ไป โอเค แนวหลังหายแล้วครับตอนนี้ สาด skill ไปปับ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 ที่หนึ่งโดนนะครับ รอบนี้ที่หนึ่งโดน อ่ะโอเค น่า turn นี้ turn สุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ตัดเลือดเรามีแล้ว ผมหา item พลังงานอีกชิ้นหนึ่งนะ นี่ไง สมุดเขียว สมุดเขียวเอาให้โวขาดดีกว่า ชิ้นนี้เอาให้ตัวไหนดี ให้บัตเตอร์ไฟดีไหม ให้บัตเตอร์ไฟก็ได้ครับ บัตเตอร์ไฟไปล้วงหลังช่วย อ่ะ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ เราไม่จำเป็นต้องกักเงินละ แต่ถ้าว่าสุ่มแล้วไม่เจอตัวอะไรเลย หมดครับ โอเค มา รอบสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ สู้กันแบบ turn สุดท้ายเลย สาด skill ไป สาด skill ไป ปับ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  โอเคครับ จบครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำแนวทางการเล่นเซต assassin ที่ผมโมนิดหน่อยผมเพิ่มในส่วนของ volkath มาแล้วกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่า assassin มันแพ้ volkath ใช่ไหมล่ะ แล้วเราจะแก้มันยังไงเราก็แค่เอา volkath นี่แหละมาอีกตัวหนึ่งมาสู้กับมันเลย ถามว่าเอา volkath มาดีไหมดีสิครับ กรณีของเขามี volkath เราก็เอา volkath มายื้อคืน แล้วก็มีช่องว่างให้เจ้าเอนโซมันมีช่องตี ก็แค่ประมาณนี้นะครับ ก็คือการแก้ทางกลับ ที่เหลือเขาคล้ายๆเดิมนะครับ ก็ขอบคุณที่มีผู้ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ถ้ามีอะไรแนะนำสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถติชมได้ตามสบายเลย ผมจะได้นำมาพัฒนาแก้ไขปรับปรุงคลิปให้ดียิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผู้ทำคลิปนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ